เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหลังนี่นะครับ อาจจะมีทางเดินไปนี่แล้วไปที่ป่าสวนยางนะฮะ
ต้นน้ำลำธารของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงรอ โดยมีวัตถุประสงค์แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วัด โรงเรียน ในการร่วมกันดูแลรักษาฟื้นแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 ได้แก่
ใน4สถาบันหลักของชาติคือ สถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชน ศูนย์อำนวยการมาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันณที่นี่ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี
เอาขอเรียนเชิญท่านประธาน
เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
รถก็เข้าที่อัน เลาะข้างบนเลย แต่มัน5 จังหวัดน่ะ
ผมเรืออากาศตรีอดุลพรหมวาทนายอำเภอจุนนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าการ สร้างฝายชะลอการไหลของน้ำสืบเนื่องมาจากว่าพื้นที่อำเภอจุน พื้นที่ที่เป็นที่สร้างอ่าง ที่ต้นอ่างที่ลำธารหรือว่าลำห้วยที่น้ำไหลลงมา จะชัน นะครับ การตกตะกอนหรือการไหลมารวมของกองหินกองทรายทั้งหลายก็ทำให้ อ่างตื้นเขินได้เร็วนะครับพี่น้องประชาชนเราก็มองว่าถ้าเราทำฝายชะลอการไหลของน้ำแล้วก็ ตะกอนดินทั้งหลายก็คงจะ ดีนะครับปีที่แล้ว เราได้ร่วมกันทำฝายที่เป็นขนาดใหญ่ก็ประมาณ200 ถึง 300 ฝายแล้วฝายที่เป็นขนาดเล็กที่ชะลอที่ จะยับยั้งให้น้ำไหลลงช้าลงอีกประมาณอีก ก็1,000 กว่าฝาย นะครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือหนึ่ง ตอนที่ฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ของจังหวัดพะเยาน้ำตกในพื้นที่ของอำเภอข้างเคียงในประมาณ130แต่น้ำก็ไหลบ่าลงท่วมพื้นที่ของบ้านเรือนราษฎรเสียหาย แต่พื้นที่อำเภอจุนตกประมาณ100สะสม150มิลลิเมตรแต่ปัญหาผลกระทบของน้ำ ไม่มีเลย นะครับน้ำจากป่าที่ลงมาก็ มีการชะลอการไหลและเก็บกับน้ำได้เกิดความชุ่มชื้น นะครับประโยชน์ที่ได้รับต่อไปก็คือ นกหรือสัตว์ป่าที่อยู่บริเวณนี้ก็ได้มีน้ำกินน้ำอาศัย น้ำดื่มกิน นะครับชาวบ้านก็เห็นประโยชน์ตรงนี้ก็ปีนี้เราคิดว่า เราจะสร้างอีกประมาณฝายขนาดใหญ่เนี่ยอีกประมาณ 1,700 ฝาย 1,700 ลูกโดยให้ ในเขตป่าโดยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอเนี่ยจะเป็นคนกำหนดพิกัด จุดที่ทำ